งซื้อ ก็กดนะคะ ใครจะว่าว่ามันไร้สาระก็ไร้สาระ จริงๆ แต่วันนี้มันเป็นวันที่พิมพ์ต้องได้รับการพักผ่อน แต่พิมพ์ก็ไม่ได้พัก เพราะว่าพิมพ์ต้องทำงานทุกวัน ถ้าพิมพ์ขี้เกียจสักวันหนึ่ง ก็จะมีคนที่ได้รับผลกระทบอีกเป็นพันๆคน เอ่อ พิมพ์แค่อยากจะบอกลูกค้าทุกคนว่า พิมพ์ อยากขายแต่ของดีๆ เพราะว่าพิมพ์มีอยู่อาชีพเดียว ถ้าพิมพ์หมดอาชีพนี้ไปพิมพ์ก็เป็นนักร้องก็เป็นได้ไม่รุ่งเท่าจ๊ะ พิมพ์จะเป็นครีเอเตอร์ก็เป็นได้ไม่รุ่งเท่าเอม อาชีพที่พิมพ์เป็นได้ก็คือเป็นแค่แม่ค้าขายของ อืม สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตก็คือ ลูกอกหัก สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตก็คือฟาเดลกับโซเฟียอกหัก ใน TikTok คนดูอยู่ สี่พัน ใน Facebook คนดูอยู่ สี่พัน ขณะนี้ตีหนึ่งใช่ไหมลูก ก็กลัวสิ่งเดียวก็คือกลัวลูกเสียใจ ไม่ได้กลัวเสียใจจากพ่อแม่ แต่ว่ากลัวเสียใจจาก ผิดหวังจากความรัก เพราะว่า สิ่งที่เจ็บที่สุดในชีวิตของพิมพ์ก็คือ อกหัก ขอโทษนะคะ ถ้าทำอะไรที่ มันไม่ควร
ใส่ของใครแล้ว
แล้วก็พูดอะไรที่ไม่ควรไปนะคะ เอ่อ ถ้าอยากได้อะไรก็พิมพ์รหัสนะคะ ขอ ขอโทษนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย เมาล้วนๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ